สวัสดีครับผมดรงค์ ฤทธิปัญญา
ผมกิตินันท์ นาคทองนี่คือ สิบ ข่าวเด็ดแมเนเจอร์ อังคารที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
เมื่อกี้คุณไล่ใครหรือเปล่าครับเมื่อกี้
ไม่ได้ไล่ฮะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือ
เป็น เป็นท่าเฉยๆแบบสิบ
อ๋อเป็นท่าอ๋อสิบเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ ผมก็สงสัยเหลือเกินไม่เป็นไรก็คลายความสงสัยของผมแล้วไปกันที่ข่าวอันดับที่สิบดีกว่าครับเป็นเรื่องราวหลังจากที่มีข่าวว่า
ครับ ครับ
มีภาพหลุดของดาราสาวฮอลลีวูดครับแบบว่าโอ้โหในภาพบางคนก็เปลือยกายเป็นภาพสงวนนะครับที่แบบว่าไม่ควรเปิดเผยอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ครับเขาก็มีการสืบกันว่าน่าจะหลุดมาจากโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเขาเรียกว่าโปรแกรมฝากไฟล์ที่ชื่อว่า
ไอคาวหรือเปล่า
นั่นเลยครับ
โห
ทีนี้ก็คือทาง Apple นะครับก็ประกาศว่ากำลังเร่งมือสอบสวนในเรื่องดังกล่าวนะครับโดยมี เอฟ บี ไอ เนี่ยเข้ามาร่วมด้วย
โอ้โห
พร้อมกับแนะนำผู้ใช้ทั่วไปนะครับว่าให้มีการตั้งค่าโดยให้ยืนยันตัวบุคคลสองชั้นและก็ใส่
ครับ
password ที่เดาได้ยากแต่ว่าจดจำง่ายด้วย
อืม ครับก็ต้องระวังนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ใช้มือถือพวก iPhone iPhone ทั้งหลายอะฮะ
ผมว่าทุกคนนะบางทีการตั้ง password นี่ก็ควรที่จะจะอย่างน้อยคือมันแก้ยากหน่อยก็ดีอ่า
ครับผมมาต่อกันที่อันดับที่ เก้า นะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มขาหุ้นปฏิรูปพลังงานนะฮะ
อ่าที่กำลังเคลื่อนไหวในภาคใต้
ครับก็ตอนนี้ก็เดินมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ ครับ
ล่าสุดนะครับ ถูกทหารรวบตัวอีกแล้วแปดคน
อ้าว อ๋อ
หลังจากเดินรณรงค์ออกจากอำเภอดอนสักมุ่งหน้าไปทางอำเภอกาญจนดิษฐ์นะฮะ
ครับ
โดยนายทหารพระธรรมนูญอ้างว่าฝ่าฝืนคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.
ครับ
ก่อนที่จะควบคุมไปยังค่ายวิภาวดีนะครับ ข่าวนี้มีคนอ่าน หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ
ไปกันที่อันดับที่แปดครับเป็นเรื่องราวต่างประเทศเมื่อรองนายกรัฐมนตรีจีนเนี่ย
ครับ
ได้บอกออกมาบอกว่าเขาเนี่ยได้มีการลงนามกับรัฐบาลของรัสเซียแล้วครับ
ครับ
ในการที่จะเดินหน้าก่อสร้างท่อส่งก๊าซธรรมชาติความยาวเกือบ สี่พัน กิโลเมตรเลยครับ
อืม
ในเขตไซบีเรียมาถึงจีนเนี่ยเพื่อรองรับการจัดส่งก๊าซธรรมชาติไปยังจีนตลอด
ครับ
สามสิบ ปีข้างหน้าด้วยครับ
โอ้โห ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ
มากันที่อันดับที่เจ็ดนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของรัฐบาลภูฏานนะครับ
ครับ
ก็ได้หันมาเดินหน้าทดสอบการใช้อากาศยานไร้คนขับ
ที่เรียกว่าโดรนป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งจะใช้สำหรับลำเลียงยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยชีวิตประชาชนในพื้นที่ทุรกันดาร
อืม
ตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นัมเกวังชุกนะครับ
ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่าน หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับ
มากันที่ข่าวอันดับที่หกครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคอีโบลา
ครับ
เมื่อล่าสุดนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าพบหญิงชาวกินีวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ ต้องสอบสวนสอติดเชื้อโรคอีโบลาครับ
ครับ
หลังจากที่เข้ามาตามหาสามีในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
อื
โดยถูกนำตัวเข้าห้องแยกโรคส่งเลือดตรวจเชื้อกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ม
ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลเร็วๆนี้ครับ
ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน คนครับ
มากันที่อันดับที่ห้านะครับ เป็นรายงานพิเศษจากทีมข่าวอาชญากรรม
เรื่องอะไรครับวันนี้
หลังจากที่กองทัพภาคที่สองได้บุกตรวจพื้นที่บ้านหรู สิบแปด แปลงบริเวณชะง่อนผาเขาหนองเชื่อมจังหวัดนครราชสีมา
อ่ะฮะ ครับ
พบว่ามีการบุกรุกอย่างชัดเจน
อ
และยังมีรายงานว่าผู้ที่จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่
ืม
สามสิบหก เป็นผู้ครอบครองด้วยนะครับ
อ๋อ
ส่วนจะเป็นใครนั้นก็ไปสืบกันเอาเองนะครับ ข่าวนี้มีคนอ่าน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนครับ และมาต่อกันที่อันดับที่สี่นะครับ
ครับ
เป็นคดีอาชญากรรมเมื่อตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย เข้าทำการจับกลุ่ม เอ่อ เต้โอรสครับ
เต้รถ
ครับผม ในข้อหาพยายามฆ่าหลังจากก่อเหตุไล่ยิงคู่กรณี
อื ม
สาม นัดซ้อน เพราะว่าแค้นที่ถูกต่อว่าจอดรถขวางทาง
อืม อ๋อเหรอฮะ
ขณะมารับเพื่อนในซอยวังหลังนะฮะแถวแถวศิริราชนะฮะ
อืม ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่าน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนครับ
ไปกันที่อันดับที่สามครับ เป็นเรื่องราวการสรุปการซื้อขายนักเตะครับ นักฟุตบอลในยุโรปครับ
ครับ
ที่เพิ่งปิดการซื้อขายไปเมื่อวานนี้
โอ้โห
ล่าสุดนะครับ ก็ได้มีเรื่องฮือฮาขึ้นมาเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้ยืมตัวราดาเมลฟันเก่าครับมาร่วมทีม ขณะที่ทีมอาร์เซนอลครับก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลอย่างมากเลยครับ
อืม ครับ
เมื่อไปคว้าตัวแดนนี่เวลเบกจากปีศาจแดงไปร่วมทัพด้วย
โอ้โหชิงกันเลย
คนนี้นี่โอ้โห แฟนบอลแมนยูถึงกับตั้งฉายาว่าเป็นเวลเบซิอุสเลยนะครับอ่า
ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนครับ และมากันที่ข่าวอันดับที่สองครับ เป็นเรื่องราวบันเทิงหลังจากที่ช่องเจ็ดนะครับ ได้ประกาศยกเลิกสัญญาของแตงโมภัทริดาครับนางเอกสาวเนี่ย
ฮะ ครับ
หลังจากที่เธอไปร่วมงานกับช่อง พี พี ที วี ครับ ทั้งๆที่เธอก็อ้างว่าได้ขออนุญาตช่องเจ็ดแล้ว
อ๋อ ครับ
ล่าสุดนะครับ นักแสดงสาวหยกธัญกันครับ ก็ออกมายอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้หลายคนในช่องนะครับ ถึงกับสะดุ้งเลย
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องมีการขอให้ชัดเจนด้วยครับ
ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่านถึง ห้าหมื่นสามพัน คนเลยครับ
ครับ
แล้วมากันที่ข่าวอันดับที่หนึ่งครับ
เป็นเรื่องราวของสังคมออนไลน์ในประเทศลาวนะครับ ก็ได้มีการแชร์ภาพบัณฑิตสาวลาว
ครับ
นามว่าน้องแตงโม
ทำไมครับ
พุทธมาลาสุดาวัน ก้มลงกราบมารดาที่ป่วยเป็นอัมพาต
อืม
เพื่อแสดงความกตัญญู ในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ซึ่งก็มีผู้เข้าไปกดไลค์ในภาพเธอเกือบ สองหมื่นสองพัน คนเลยทีเดียวอะครับ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ ข่าวนี้มีคนอ่าน หกหมื่นห้าพัน คนครับ มาถึงช่วงข่าวไม่เด็ดแต่โดนนะครับ ช่วงนี้เว็บไซต์ เอ เอส วี ผู้จัดการออนไลน์ก็มี section ใหม่นะครับ นั่นก็คือ section ที่มีชื่อว่า Feel Good นั่นเอง เรามาทำความรู้จักกับ section นี้ให้มากขึ้นกับผู้สื่อข่าวประจำกองบรรณาธิการข่าว Feel Good นะครับ คุณสุพิญญานาคมงคลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรื่องของ Feel Good นี่ก็ต้องเป็นเรื่องราวดีๆถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อ่าแล้วทางทาง section Feel Good เนี่ยมีอะไรมานำเสนอบ้างหมายถึงข่าวข่าวของ
อืม
Feel Good นะครับ
คือว่าข่าวของทางอ่าโต๊ะฟิลกูนะคะก็จะเป็นข่าวที่สำหรับการพักเบรกใครๆที่มาอ่านข่าวเครียดๆแล้วก็สามารถมาหยุดอ่านตรงนี้แวะพักนิดนึงที่
อื ม ครับ
เราจะมีการรวบรวมสาระบันเทิงถึงสี่ส่วนด้วยกันนะคะ
อืม อะไรบ้างครับ
ครับ
อืมก็มีเป็น Good Life ค่ะ
อ่า
อืม
Good Pet
อือฮึ
แล้วก็ Good Life แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ
อืม
Good Time ค่ะ
กู๊ดไรนี่คือขี่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ เป็นการขี่จักรยานเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้จะชอบปั่นจักรยาน
อ๋อ เออ อื
อื
ถูกไหมคะ เราก็เลยเป็น
ม
ม
section ที่เปิดมาเพื่อตอบสนองสำหรับคนที่ชอบแล้วก็รักในการปั่นจักรยานค่ะ
อ๋
อ๋อ ครับ
อืมค่ะ
อ แล้วอย่างกู๊ดอะไรนะ
อ่า Good Pet ค่ะในที่นี้ก็คือเอ่อสัตว์เลี้ยง
กู๊ดเพชร อ๋อสัตว์เลี้ยงอ๋
อ๋อครับ
อืม คือว่าแน่นอนแหละคนรักสัตว์มีเยอะอยู่แล้วมั่นใจ
อ
ก็คือเราก็จะรวบรวมว่ามีสัตว์แบบไหนสัตว์แปลกๆหรือว่าวิธีการเลี้ยงสัตว์ที่เราจะมาแนะนำกัน
อืม
อืมครับ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าวันนี้
ค่ะ
คุณสุพิญญาเตรียมอะไรมา
อันนี้อยากอวดมากเป็นเทรนด์ใหม่ของแท็กซี่บางที
อื
อ่ะฮะ
เราจะชอบไปเจอแท็กซี่ไม่ไปส่งรถแก๊สหมด
ม อ่า
เออ
อย่างงู้นอย่างนี้
อุ้ยเจอบ่อย
น่าเบื่อมากๆ
นี่ผู้ใช้ตัวจริงเลยนะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เราจะตัดปัญหาในการที่ขึ้นแท็กซี่ที่ยกระดับค่ะเราจะเรียกมันว่า Uber Taxi
อ
อ๋อ
ื
อืมค่ะ
ครับ
ม
เป็นแท็กซี่ที่สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้อย่างดีเยี่ยมเลย
อ่ะแล้วแตก
ครับ
อืม
ต่างจากแท็กซี่ปกติยังไง
อย่างแรกคือความหรูหราค่ะ
โอ้
ใช่แล้วถ้าเป็นรถของ Uber เนี่ยจะมีอยู่สามเกรดก็คือเป็น Benz นะคะแล้วก็ Camry แล้วก็ Accord
อื มโอ้โห
ราคาต่างกันไหม
อืม
ต่างกันแน่นอนค่ะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราอยากได้ในรถที่มันหรูเราก็ต้องจ่ายเพิ่มแต่ว่าจ่ายเพิ่มแค่ประมาณเอ่อห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเอง
อ่า อื
อ
อืมค่ะ
ื
ม ครับ
มแล้วแล้ววิธีการเรียกเขาเรียกยังไง
อ๋อมันเหมาะสำหรับคนยุคนี้มากๆคือการใช้แอปพลิเคชันค่ะ
อื
อ๋อ
ในที่ชื่อว่า
ม
ครับ
Uber ค่ะ
อ่า ครับ
สามารถดาวน์โหลดลงมานะคะแล้วก็พอเวลาเราจะเรียกแท็กซี่เนี่ยเราก็สามารถกดคลิกลงไปได้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะรถแท็กซี่ก็จะมารับในจุดที่เราบอกเขาไว้
อืม ครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เจ๋งว่ะ
ซึ่ง นอกจากบริการที่แบบโอ้เลิศหรูแล้วความปลอดภัยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอีก
ครับ
อืม
เรื่องหนึ่งเพราะว่าในแอปพลิเคชัน Uber เนี่ยนะคะก็คือจะบอกว่าคนขับชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงบอกเลขทะเบียนแล้วก็มี
โอ้โห
จี พี เอส ที่สามารถระบุได้ว่าเราอยู่ตรงไหนหรือว่ารถแท็กซี่อยู่ตรงไหนแล้วด้วยค่ะ
อื
โอ้ก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนกรุงเทพนะที่บาง
มครับ
ใช
ครับ
คนแบบว่ากลัวแท็กซี่
่
ก็ปลอดภัยด้วยนะ
อืม ใช
อ่าฮะ
ฮะ
่ค่ะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งดี
ครับ
อืม
กว่า
อันนี้อยากแนะนำเป็นไลฟ์สไตล์ของสาวที่
สาวเหรอ
สาวๆเลยสวยด้วยค่ะ
อืม
สวยด้วยครับใคร
ใช่
ครับ
ครับ
หวานหวานค่ะคนนี้เป็นดารานะคะแล้วก็พิธีกรของทางช่องสาม
อ๋อ อ๋
อ๋
อื
อ
มค่ะคือเขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะคะ
ครับ
แต่ว่าการกิจกรรมของเขาที่เขาชื่นชอบเนี่ยก็โหสุดพิเศษมากคือการชอบปั่นจักรยาน
อ
ปั่นจักรยานเนี่ยนะ
ค่ะ
ืม
ใช่เขาก็จะชอบไปปั่น
อืม
คือไม่ใช่แค่ปั่นในเมืองด้วย เธอนะคะพกจักรยานไปปั่นกันถึงภาคเหนือกันมาแล้วด้วย
โอ้โห
โอ้โห
อืมค่ะ
สุดยอดเลยนะอืม
ต้องลองไปอ่านดู เพราะว่าเราสัมภาษณ์มาแบบลึกมากๆเกี่ยวกับเรื่องของจักรยานค่ะ
อ่าถ้าคนสนใจ
อ่าครับ
อืม
นะครับไปอ่านได้ที่ไหนเอ่ย
ค่ะก็อย่าลืมนะคะคลิกมาที่เอ่อ Manager Feel Good ค่ะ
ครับ
ครับผมและนี่ก็คือ
อืม
สิบ ข่าวเด็ดแมเนเจอร์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถคลิกอ่านเรื่องราวเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เว็บไซต์นี้ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจคลิกชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณสุพิญญาและคุณดรงค์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ